300สวยไหมอะ เขาขายทุกอย่างจริงๆนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เย่วันนี้เป็นวันเสาร์จะพาไปช้อปปิ้งของมือสองจะมีงบประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทในการช้อปปิ้งของมือสองยังไงดีอะไม่เกิน 2,000อะไม่เกิน 400 โครน มันเยอะไปอะเอางี้กันอ้อมไปซื้อของไม่เกิน 200 โครเนอร์ <laughs> ไปดูกันค่ะว่าอ้อมจะได้อะไรบ้าง อ้อมจะพาไปดูของมือสองด้วยแหละ ถ้าเกิดว่าสาวๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ท่านไหนเนี่ย คือเอาเสื้อผ้าติดมาน้อยนะคะ ก็ไปดูร้านอย่างนี้ได้ เพราะว่าเราตัวเล็กใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราตัวเล็ก มันก็มีแทบจะทุกไซส์ แต่ว่าอ้อมตัวเล็กไง อ้อมก็จะได้เจอของที่เป็นไซส์เล็กๆ ราคาถูกๆ 20-30 โครนต่อ 1 ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างแหละ ไปดูด้วยกัน แล้วก็ ถุงช้อปปิ้งค่ะ เอาไปด้วย กระเป๋าครอบจักรวาลค่ะ ยัดได้ทุกอย่างค่ะอันนี้ฝนตกแดดออกก็หิ้วเข้าไปอย่างนี้เลยสามีบอกดูไม่รวย <laughs> ไม่ใช่กระเป๋าแบบนี้ดูไม่รวย <laughs> บัตรรถเมล์ฉันไปไหนคะ แล้วที่เนี้ยบัตรเขาเรียก Rejsekort Rejse ก็คือท่องเที่ยวประมาณว่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของภาษาเดนิชใช้ได้ทั้งกับรถเมล์รถไฟนะคะ อันเดียวกันแตะได้เลยนะคะ ติดติดติดไปพร้อมแล้ว มันจะเป็นร้านมือสองแบบเรามาเช่าที่อ่ะ เช่าราวแขวนอย่างเงี้ยค่ะ ให้คนซื้ออะไรอย่างเงี้ย วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ คนก็จะเยอะนิดนึง สวยจัง
Brink in the blink on the brink. Watch how I move, 'cause I know the brink's coming. I know the brink's coming. Know the brink's coming.
ใครก็จะ แนวคนชอบเพลอๆ แต่เป็นแบบ grandma นะคะ คุณยาย รองเท้าน่ารักจัง 38อันนี้น่ารักจังเลยค่ะ น่ารัก อันนี้น่ารักกว่า ชอบค่ะ แต่ว่าแพงจังอะ 400 อันนี้ 300 แต่อันนี้ XS 60 มีขายยันเสื้อใน ใช่ยังเนี่ย
Watch out, 'cause I know the
17 น้อยบอกอะ50 โครนค่ะแบบประมาณ250 บาท สวยไหมอะ เราจะใส่ตะกร้าไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาไงเดี๋ยวเราค่อยเอากลับมาแขวน เจอน่ารักนี่เลย35อันนี้ผ้าก็ดีนะ ชมพู อ้อมเสียจะโดนชุดลายดอกตกหนักมากนะคะทุกคน ถ้าสีสันแล้วลายดอกอ้อมเลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ดูแลดู ราคาถูกนะคะ แต่ว่าสภาพคือเยินมาก อันนี้ก็ดูสวยดีนะคะ ดูแบบลุงลังลุงลังอ่ะ เขาขายทุกอย่างจริงๆนะทุกคน นี่อะไรอะแม่ มีลิปด้วยนะคะ ลิปสติกประมาณ50-60น่าเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว50 โครน งานฝีมือก็มานะคะทุกคนดูสิ นี่วางแก้ว 200 กว่าคนก็ 1,000 กว่าบาท เจอบูธนะคะ แต่ว่า เบอร์40เนาะ เฮ้ยน่ารัก เสื้อเด็กค่ะ ฮัลโหลเธอ อันนี้เหมาะสำหรับสาวสายแฟชั่นมาก แต่ดูทรงแล้วคือของหนังแท้ จริงๆเราอยากได้ชุดนี้อะแฮร์รี่พอตเตอร์ ดูเก๋ดีค่ะกระเป๋า เก๋ค่ะ เก๋ๆ125 1.5 กิโล ถ้าจะยกแค่ 1.5 จะยกทำไมก่อนคะคุณ คริสต์มาสใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ ของแต่งบ้านอย่างเงี้ย ก็จะมีเต็มไปหมดเลย น่ารัก 5 บาท 10 บาทก็ขายนะคะ5 บาท 10 บาทก็ขาย นี่เหมาะกับอ้อม ทำไมไม่มีสองอันน่ะ ถ้ามีสองอันจะได้ซื้อ เพราะว่าต้องให้สามีด้วยอันหนึ่ง ไว้ตำจอก สามีไม่น่าจะชอบ เพราะว่าแขนเชยมากค่ะ นี่คืออะไรคะบานาน่า สำหรับคนที่อยากเป็นกล้วย หัวกล้วย น่ารัก อะไรของเขาอะเอาไปใส่อะไรกินอะ เธอไปกับเรา เธอน่ารัก ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เอาไปก่อน อันนี้จะอยู่ที่ 30 โครนนะคะหรือว่า 150 บาท อันนี้ 50 โครเนอร์เองอะ ตามหาเจ้าของอยู่นะครับ No toy Blender no คือของใหม่นะคะ ยังไม่ได้ใช้
I'm so good at pretending. Keep on smiling in my Tiny bubble, like a movie without ending. Spending time like it was going backward. Posters covering my walls, but they fall down.
ช็อปจนร้านปิดนะคะทุกคนอ้าวแล้วฉันจะออกยังไงเนี่ย ช็อปจนร้านปิดประตูเขาปิดตรงนี้นะคะต้องออกอีกทางหนึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็เขาปิด4 โมงเย็นนะคะปกติเขาจะปิดเช้ากว่านี้อ้อมเดินไปประมาณ3 ชั่วโมงนะคะทุกคนได้มาแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะไปลองชุดที่บ้านให้ดูนะคะว่าสวยไหมเพราะว่าเมื่อกี้อ้อมเลือกช้าแล้วก็อ้อมก็ลองด้วยนะคะต่อให้เป็นมือสองอ้อมก็ไม่กลัวคันนะคะทุกคนต่อจะให้ราคาหลักร้อยแต่ดิฉันก็ ไม่กลัวที่จะลองกลับบ้านค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศในเมืองตอนเย็นๆคืนวันเสาร์เดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูบรรยากาศต้นคริสต์มาส แป๊บหนึ่งนะคะอากาศเย็นแหละแต่ว่า ไปเบิ่ง ซื้อของช้อปปิ้งไป 172 โครเนอร์นะคะทุกคน เดี๋ยวอ้อมจะซักเสื้อผ้ามือสองที่อ้อมเพิ่งได้มาวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาลองให้ดูนะคะว่าสวยไหมนะคะ สวยแบบประหยัด นี่เลยชุดอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะลองให้ดูนะคะทุกคน ไปแต่งหน้ามาเมื่อกี้นะคะ เพื่อให้เข้ากับลุคนะคะ แล้วก็กรุณา ignore ภาพเบื้องหลังดิฉันด้วย ราวตากผ้าค่ะตากจริงจังนะคะ อันนี้ลองนี้ก่อนละกันเนาะนี่จริงทาดาเรียบร้อยค่ะน่ารักค่ะเก๋ๆค่ะ แขนน่ารักด้วย 40 โครน เย้ น่ารัก ต่อไปค่ะ ลายดอกชอบมาก แต่อันนี้เขาจะเป็น see through นะคะ เห็นข้างใน อ้อมจะใส่แบบมี heat tech ข้างในนะคะ ตัวที่2นะคะ ข้างในอ้อมใส่เป็น heat tech อันนี้สำหรับอากาศติดลบเลยเนาะที่อ้อมใส่ นี่ก็สวยดีนะคะเก๋ๆ เบื่อๆก็ทิ้งก็เพราะว่ามันไม่แพงมาก ชอบมากเลยอะค่ะ ลายดอก ไปชุดต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นแบบใส่วิ่งใส่กันลมนะคะทุกคน อ้อมชอบนะคะ เพราะว่ามันพอดีตัวอ้อมเลย เป็นไซส์อ้อมเลยนะคะ แล้วก็นี่ ได้มาที่ 45 โครนนะคะ อันนี้ จุดคุมท้องปะเนี่ย นี่ก็จะเป็นทรงผู้หญิงเลย 33 โครนนะคะจะเป็นแนวผู้หญิงหวานนิดนึงนะคะทุกคน สวยงบหลักร้อยนะคะ ทั้งหมดแค่ 172 โครนหรือ800 กว่าบาทนะคะทุกคน มันชุดคลุมท้องไงไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ อันไหนที่อ้อมชอบมากที่สุดก็คือตัวนี้นะคะมันดูแบบมันมีอะไรอ้อมเป็นคนชอบ detail แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย